อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรเครื่องบินอะไร เครื่องบินอะไร เครื่องบินอะไร
เขาเรียกอะไรวะพี่ก่อนวะ
รุ่นอะไร ชิบหายแล้วเจ้าของไม่รู้จักเครื่องบินตัวเอง
อ่าอะไรวะเฮ้ย
เดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนว่าเครื่องบินอะไรเจ้าของไม่รู้จัก เจ้าของลืมชื่อเครื่องบิน อ่า เอ๊ะเครื่องบินอะไรวะทรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นกัน เดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นกันจะขึ้นตรงรันเวย์เปล่า
อ่ะขึ้น
คนเล่นคนเล่นก็เมา
ขึ้นตรงอะไรตรงไม่ตรง
หน้าแดงปัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้รันเวย์ตั้งเยอะ รันเวย์ตั้งเยอะดูดิ อ่าสวยๆไม่ต้องเซมาทางนี้นะ
มันขึ้นได้ไหมเนี่ย
จะรู้หรือ ไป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  เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไปไง
มันเกิดอะไรขึ้น
หัวหมา เฮ้ยไปนู่น
ตาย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 
ลมแม่งตี
รันเวย์ตั้งเยอะ ดีไม่ขึ้นเสาไฟ
วิ่งเข้าหาลมเลย
ไปดูกันไปดูกัน
ไม่เป็นไร
ตาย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 
ไม่เป็นไร โอ้โห
รันเวย์ตั้งกว้าง รันเวย์ตั้งกว้าง เนี่ยผลจากการ เมาก่อนขึ้น
ห้าม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
เมาขับ โอ้ยหญ้าเอาหญ้าคุมได้ไหม
อ่า เดี๋ยวติดเครื่องขึ้นต่อเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เสียหายไม่เสียหายอะไรเข้าป่าหญ้าซะก่อน แล้วก็ไม่ยอมเบรกก็ด้วยนะเขาจะไปจะขึ้นให้ได้ มันทำงานที่ไหนไอ้น้อย
ฮะ
up down มันไม่ทำงาน
เฮ้ยทำดิ
เออทำนิดเดียวเนี่ยเห็นป่ะมันไม่พอ
อ้าวเฮ้ยอ้าวแล้ว
แล้วมันบิดอยู่ด้วยนะโอ้โหแสดงว่าขุดมานี่ไม่ได้เช็คเลย
เฮ้ยตั้งแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตั้งที่ไหนนะมันทำงานแค่นิดเดียวเองนะ
ตั้งแล้วเนี่ย
ตายเกือบพัง นี่แหละนะเขาถึงบอกเขาเมาไม่ขับ อันนี้เมาไม่บิน
โอ้
เนี่ยเห็นไหมมันทำงาน
อ๋อไม่เป็นไร โอ้ยนี่มันเอานี่มันหันหักนี่หว่า
โอ้ยหัก มันเพิ่งหักเมื่อกี้เปล่าเพิ่งหักเมื่อกี้
ไม่รู้ดิ ฮะ
เพิ่งหักเมื่อกี้
เอาเหรอ ไอ้ข้างเดียวขึ้นไม่ไม่ได้
แต่ว่าแต่ว่ามันทำงานน้อยอะ
ไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลย
มัด เอาลวดมัด
โอ้โห
กลัวอะไรแล้วเมื่อกี้ยังไม่กลัวเลย
เออ ได้ใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวดูลำต่อไปครับ <laughs> ลำนี้ขึ้นไม่ได้แล้ว
ไอ้นั่นหัก